โคเมโก้ GP 2004
ครับ
รบกวนติดต่อ
อ๋อนั่นแหละครับหัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าชื่ออะไรนะพี่
พี่เอครับพี่วรกิจ
พี่เออ๋อใจดีไหม
ใจดี
เห็นมีเกลียวบิด อันนี้
ตัวนี้เป็นตัว feed คอนกรีตครับผม
อ๋อ
ให้คอนกรีตเนี่ยมันเสมอเต็มหน้าโมน
ครับ
เพราะปกติถนนกรมทางเนี่ยเรามี slope
อ่าฮะ
เนาะพอ YMG ปุ๊บคอนกรีตก็จะทิ้งมาฝั่งนี้หมด
ครับ
กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ไทยแลนด์ทำให้โลกได้เห็น ยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือจริง ๆ เลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าประเทศไทยจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะคะทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้นะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลาย ๆ เด้อมาทางช่องอาจจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอ๊คชั่นให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อม ๆ กันเลยจ้า
คอนกรีตครับโคเมโก้
อ๋อ
GP 2004
ครับ
รบกวนติดต่อ
อ๋อนั่นแหละครับหัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้าชื่ออะไรนะพี่
พี่เอครับพี่วรกิจ
พี่เออ๋อใจดีไหม
ใจดี
อ๋อ
เอครับ
สวัสดีครับหัวหน้า
ครับ
เสียงดังเลย
ดังครับ
พอดีผมทำ YouTube
ครับผม
เกี่ยวกับพวกเครื่องจักรก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์แล้วก็
ได้ครับได้ยินดีครับ
อยากรู้อะว่าเครื่องอะไรเมื่อก่อนผมเคยถ่ายอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
ผ่านมาแวบๆเห็นเหลืองๆมันแปลกก็เลยขออนุญาต สักคลิปหน่อย
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องจักรปูคอนกรีตนะครับ
ครับผม
ยี่ห้อโกเมโก้นะครับ
อ่ะอีกทีนะครับพี่อีกทียี่ห้ออะไรนะ
จากอเมริกา ยี่ห้อโกเมโก้ครับ
โกเมโก้นะฮะ
ครับ
อ๋อนั่นๆอยู่ข้างบนผู้ชม เห็นยี่ห้อเขาแล้วฮะ นะครับ GOMACO
เอฟ ครับ
ออกเสียงว่า
โกเมโก้ครับ
โกเมโก้
ครับ
มาจากไหนนะพี่
จากอเมริกาครับตัวนี้
อ๋อ
นำเข้าจากอเมริกาทั้งคันรถเลย
ครับผม
นะครับ ครับ100%
หลักการทำงาน แบบไหนบ้างฮะ
ก็ หลักการทำงานเราเนี่ยนะครับเราก็จะกองคอนกรีตด้านหน้านะครับอย่างที่เห็น
ครับ อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็กองคอนกรีตด้านหน้าครับแล้วรถเนี่ยก็จะใช้ที่เห็นก้านดำๆนี่คือ vibrator
เขาทำหน้าที่อะไรครับพี่
มันทำนี่จี้คอนกรีตให้มันแน่น
มันจะสั่นจิ๊ดๆๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่จะสั่นเหมือนเราเหมือนหางจี้ธรรมดาที่เรารู้จักอะไรครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่แค่ว่าอันนี้มันตัวใหญ่กว่า
ครับ
แล้วมันก็จี้ได้สม่ำเสมอกว่าเนาะ
อืม
นะครับพอจี้เสร็จปุ๊บเครื่องก็จะเดินผ่านคอนกรีตนะครับคอนกรีตพอผ่านเครื่องปุ๊บมันก็จะถูก
ครับ
compact ถูกอัด ขึ้นได้เป็นแท่งด้านหลังเราไปดูด้านหลังกันเลยครับ
ครับผม เห็นมีเกลียวบิด อันนี้
ตัวนี้เป็นตัว feed คอนกรีตครับผม
อ๋อ
ให้คอนกรีตเนี่ยมันเสมอเต็มหน้าโมน
ครับ
เพราะปกติถนนกรมทางเนี่ยเรามี slope
อ่าฮะ
เนาะพอ YMG ปุ๊บคอนกรีตก็จะทิ้งมาฝั่งนี้หมด
ครับ
นะครับฝั่งที่ต่ำกว่า
เมื่อก่อนใช้เป็นคนใช่ไหมฮะแรงงานคนล้วนๆเลย
เนาะ ใช่แรงงานคนล้วนๆแล้วก็ตั้งแบบกันนะครับ
เออ เอาท่านผู้ชมครับเราเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีเต็มรูปแบบแล้วฮะ ตอนนี้เขาใช้เป็นเครื่องจักรทดแทนคนแต่ก็ต้องมีคนช่วยด้วย
ครับ ซึ่งยังไงคนก็ทิ้งไม่ได้
อ้าว เหรอฮะ
นะครับทิ้งไม่ได้
หัวใจหลักเลย
ใช่แต่ยังไงสักคนมันก็ใช้น้อยลงเหนื่อยน้อยลงนะครับ
อ๋อ แล้วความรวดเร็วล่ะครับพี่
ความรวดเร็วก็วันหนึ่งก็ปกติที่ลูกค้าปูที่ไซส์เนี้ยก็จะประมาณวันละ500เมตร500คิว
ครับ 500คิว
คอนกรีตประมาณ500คิวขั้นต่ำ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยอันนี้มันหนาเท่าไหร่นะฮะ
นะครับ ครับ ตัวนี้หนา28ครับผม
คือตามมาตรฐานเขาเลย
ตาม รูปแบบกรมทางเลยแล้วก็มี
ครับ
keyway นะครับอันนี้คือร่อง keyway อันนี้เขาเรียกว่าร่อง keyway นะครับแล้วก็มี
อ๋อ
tie bar นะครับ
อันนี้คือร่องคีเวนะครับ
ร่อง keyway ใช่ครับมีไว้สำหรับประกบให้คอนกรีตมันล็อกกัน
อ๋อ
ครับอันนี้คือตัว tie bar
ไอบาร์
นะครับ อันนี้ก็คือตามรูปแบบนะครับเราก็จะยิงตามระยะ
ครับ
นะครับซึ่งระยะในการแทงลึก ในการแทงลึกแล้วความห่างเนี่ยเราสามารถ set up ได้ที่เครื่องจักรเพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันหมดเราหันไปดูข้างหลัง
อ๋อ ครับผม
นะครับมันจะเท่ากันหมดเป๊ะเลยครับ
แม่สวยเลย ครับ
ครับ อันนี้คือในส่วนของเครื่องจักรมันทำให้งานที่ออกมาเนี่ย หนึ่งเร็ว
อ่าฮะ
นะครับสอง ตรงตามมาตรฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้คนน้อยลง
อ๋อ
นะครับปกติแล้วถ้าเป็นเทมือเนี่ยใช้คนประมาณ15คนเนี่ยนะครับก็วันหนึ่งก็จะประมาณสัก100ถึง150เมตร
ครับ
วันนี้เราเท
อ่าฮะ
นะครับพรุ่งนี้เราต้องรื้อแบบตรงนี้ไปตั้ง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับแต่เนี้ยมันไม่มีแบบ
ครับ อืม
หรือเขาเรียกว่าการเทแบบ slip form ก็คือตัวแบบมันเลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับผม อ๋อ
ออกมาก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ
ครับพี่
แล้วก็มีคนคอยช่วยแต่งช่วยเก็บนิดหน่อยนะครับคนก็ไม่ต้องมาอย่างที่เขาเรียกว่าชักเขยอ
ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับไม่มี คนงานก็เหนื่อยน้อยลง
จะเห็นได้ว่ามีการแต่งผิว
ครับ
เพิ่มเติม
ต้องมีการแต่งผิวเพิ่มเติมครับนิดหน่อย
คือเพิ่มความเขาเรียกว่า texture ไหม
texture มันคือ เครื่องจักรเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยว่ามันปูมาไม่ 100%
อ่าฮะ
นะครับแน่
ครับพี่
นะครับแล้วก็คนมาเก็บส่วนที่เหลือนิดหน่อย
อืม
นะครับ แต่ไม่ใช่ถ้าเกิดเป็นปกติแล้วคนทำทั้งหมดเนาะ 100% เครื่องจักรทำมาแล้ว
อ่าฮะ ครับ
95% ที่เหลือ 5% ก็มีคนมาเก็บแต่งเล็กน้อยนะครับ ก็แรงงานก็จะไม่เหนื่อยมากนะครับ
ครับผม
อันนี้คือจุดเด่นของเครื่องจักรแล้วไม่พอมันทำได้เยอะกว่าเดิม
ครับ
ปกติคนเทได้วันละ100 2 วัน100นะครับแต่อันนี้มันทำได้วันละ500
500คิวนะ
เมตร500 เมตรเลยนะ500 คิว
ครับผม
ครับต่อวัน
โอ
ทุกวัน
้ นึกภาพไม่ออก
ครับ
ระยะทางประมาณไหน
500 เมตร500
คร่าว
เมตร
ๆจากนู้นมาเลยไหม
เสาถ้านับเสาไฟแรงสูงเนี่ยผมว่าประมาณ10
ครับผม
ต้นนะครับ
อ๋อ
คือวันหนึ่งก็เดินเหนื่อย หน้างานวันหนึ่งเดินเหนื่อย
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นลักษณะหน้างานครับผม
ปกติต้องมีแรงงานคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ตอนนี้เราใช้เครื่องจักรเข้ามาทดแทน
ใช่ ตอนนี้ผมใช้คนอยู่ทั้งหมดประมาณ 14-15 คนไม่เกินนี้ นะครับ
เสื้อเขียวๆนี่นะ ครับผม
เขียวๆแล้วก็มีเนี่ย อันนี้เป็นต่างชาติทั้งหมดนะครับ
ครับ แหม่โก
เรา
อินเตอร์ซะด้วย
ครับ
ใช้แรงงานต่างชาติ
ใช่ครับ
ประเทศกัมพูชาผู้ชมอยู่ใกล้กันเขตรอยต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับ ก็คือลูกค้ามีแรงงานแบบนี้ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ เพราะเครื่องจักรเนี่ยมันง่าย
อ๋อ
มันทำงานง่ายทุกอย่างง่ายมันทำให้ทุกอย่างง่าย
ครับ ผมเคยได้ยินสโลแกนเขาบอกว่าโกเมโก้เท่ากับง่าย
ใช่ครับ
มาเจอวันนี้จริง
สิ่งที่เราอยากจะบอกครับ
ๆ มันง่ายจริงๆ
ครับ
เดี๋ยวต้องพาพี่เอขึ้นมาดูข้างบนว่ามันง่าย
ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องแคทเตอร์พิล่า
ใช้เครื่องของแคท กำลังแรงม้าต้องสูงแน่นอน
175 ครับ
ฮะ
175
6สูบ
6สูบ
อ๋อ เครื่องแมคโครดีๆนี่เอง
ใช่แล้ว 320D
โอ้
ครับ
ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
ง่ายครับ
การรักษาการซื้ออะไร
ใช่
สามารถที่จะซื้อของแบรนด์นี้เข้ามาเปลี่ยนได้เลย
ใช่ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย ผมให้ทางเมโทรเป็นคนดูแลเลย
อ๋อ ครับพี่
นะครับ ผมไม่ได้มาดูแลเอง
อ่าฮะ
ผมให้เมโทรมาดูแลเพราะเขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับพี่
เมโทรจะเป็นคนเข้ามาดูแล ทั้งหมดนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ อุปกรณ์หลักๆเป็นไฮดรอลิก
ครับ
ไฟฟ้าน้อยมากนะครับ อย่างอันนี้ vibrator เนาะ ผมใส่ได้ทั้งหมดข้างละ 9 ตัวทั้งหมด 18 ตัว
ครับพี่
มี port ให้ 9 ตัว
อ่าฮะ
นะครับ ปรับอิสระทุกตัว คือหมายว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถปรับ ได้ตามที่เราต้องการ เพราะว่า
มันพังตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นเพิ่มนั่นเอง ในอนาคต
หนึ่งทางสองการใช้งานเนี่ย บางทีเนี่ยเราต้องการบางส่วนที่แรงและบางส่วนที่เบา
อ๋อครับ
อย่างตรงขอบผมก็จะจี้แรงหน่อยให้มันเป็นขอบให้มันตั้งทางนี้ผมก็ไม่อยากให้แรง
ครับ ครับ
เพราะมันไม่มีขอบแล้วก็แค่ให้หน้ามันเรียบก็พอแล้วเพียงพอแล้วครับ ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้คือคำสั่งในการ
ตัวไวเบเตอร์เนี่ยตัว volume มัน
อ่าฮะ
เรื่องความแรงของเนี่ยเจ้า vibrator ด้านล่างก้านดำๆเนี่ยครับที่เราดูเมื่อกี้
ตัว YG นะผู้ชมภาษาบ้านๆเรา
ครับแล้วก็จะมีสายไฮดรอลิกลงไปแต่ละตัวแต่ละตัว
อือฮึแยกซ้ายขวาเลย
ครับแยกซ้ายขวา ข้างละ 9 ตัวทั้งหมด 18 ตัว
ครับ
ใส่ได้สูงสุด 18 ตัว ถ้าไม่พอมี option เพิ่มอีก 4 ตัว ติดต่างหาก
ตัวนี้แหละคือหัวใจหลักจำเป็นอย่างยิ่งเลย ต้องมี
ต้องมีครับ
ถ้าไม่มีแล้ว
ในรถปูคอนกรีตทุกคันต้องมี ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนต้องมี vibrator
มันลดเขาเรียกว่าความพรุนของเนื้อปูน
ใช่ มันจี้ให้คอนกรีตมันแน่น
ครับ
ถ้ามันไม่แน่นปุ๊บมันเอามา compact อย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นรูป
ยัง โมปีนา นี่เป็นไงทำงาน ง่ายไหม ง่ายไหม ง่าย พี่แกสอนไว้กี่วันกี่เดือน
ประมาณจะเดือนหนึ่งแล้ว
ประมาณเดือนอ๋อทำได้ประมาณเดือนผู้ชม ใครๆก็ทำได้ ง่ายมาก มา เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างครับข้างบน จริงๆมันมีศัพท์เทคนิคของในเรื่องวิศวกรเยอะแยะเลยฮะ ก็ต้องไปถามทางหัวหน้าฮะถามทีม ถามพี่เอดู ว่าหลักการทำงานเป็นยังไงบ้าง ถือว่าเราโชคดีครับที่เราได้มามีโอกาสมาบุกไซต์หน้างานแบบนี้ เขาพักเที่ยงไหมพี่เอ
ไม่พักครับ
สลับกันกินข้าว
เดินกินข้าวครับ
อ๋อบุฟเฟ่ไปเลย
ใช่ครับ
อ่ะ
ถ้าเป็นคนโบราณนี่ถือว่าผิดวิธีคนโบราณคนโบราณเขาบอกว่าต้องนั่งกินข้าว
โอ้ ครับผม
ห้ามเดินกินข้าวแต่ที่นี่ต้องเดินกินข้าวครับ
ครับ
ผมเองก็ต้องเดินกินข้าวเหมือนกัน
อ่าฮะ
ถือกล่องเดินเดินกินไปเรื่อยๆเพราะมันหยุดไม่ได้ครับ
นี่ อ๋อนี่คือเครื่องจักรที่เรายกมา
ถ้าหยุด
ไว้ที่หน้างานจริง
ได้ครับ
ศัพท์จริงๆแล้วคือเครื่องปูคอนกรีต
ครับ
ครับหุ่นมันสีเหลือง
เครื่องปูคอนกรีตครับ
ผมแอบตั้งชื่อมันเป็นบับเบิ้ลบี
ได้ครับ
<laughs> ไปพี่เอยังไม่จบ
มันเหมือนนะมันเหมือน Transformer อยู่นะ
เหมือนเลย
ครับอันนี้คือเซนเซอร์เนาะ
ขามันนี่เราปรับหรือว่ามันปรับเอง สูงต่ำ
ปรับเองครับ
ฝั่งนี้มัน
คือตอนนี้ผมล็อกระดับไว้
อ๋อ
นะครับล็อกระดับไว้อันนี้
แล้วเซ็นเซอร์
เซนเซอร์แนว
ตัวนี้นะฮะอ๋อ
ก็จะล็อกแนว ของการเทไว้ว่าไม่ให้รถมันเดินเฉียง
ครับผม
รถก็เดินตรงตลอด
ตรงเป๊ะเลย
ครับอันนี้ก็ระดับก็จะล็อกกับพื้นเดิม
อ่าฮะ
ครับ
นี่นะผู้ชม การเดินแนวเขาฮะเขาจะใช้เป็นเซ็นเซอร์นะครับในการจับ ว่าเส้นตรงแค่ไหน แนวการเดินก็จะตรงดิ่งนู่นไปนู่นแหละครับ สูงต่ำถ้าเจอพื้นที่สูงต่ำฮะตัวเซ็นเซอร์เขาก็จะสั่ง มันมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ครับ มีคู่หลังอีกคู่นึงครับ
ครับผม เป็นตัวปรับสูงต่ำขาเขา
ครับคือเซนเซอร์เนี่ยจะมีทั้งชุดหน้าและชุดหลัง
อ๋อครับ
ข้างหน้าคือด้านหน้าข้างหลังคือด้านหลัง
อ่าฮะ ครับ
แต่คือเซนเซอร์สองชุดเนี่ยด้านหลังก็สำคัญมากๆ
ครับ
เพราะด้านหลังคือเรื่องของระดับเรื่องของแนวทุกสิ่งทุกอย่างคอนกรีตออกท้ายเครื่องมา จะตามเซนเซอร์ด้านหลังเป็นหลัก
ปูนเข้าปุ๊บอันดับแรกก็คือเข้าไปที่ตัว
ครับมีวายที่ครับ
บายจี้ แล้วก็ไปที่เกลียว
ตัวเกลียวเนี่ยเราจะเปิดแค่บางครั้งเราจะไม่เปิดตลอด
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่าคอนกรีตมันจะหมุน
แล้วก็มีตัวใบสับด้วย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีตัวสับก่อนเข้าโมมีตัวสับอยู่
อ๋อ
คอนกรีตก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ ความสามารถในการปูเครื่องจักรเนี่ย โดยตัวรถเองเนี่ยสามารถเดินได้ที่ความเร็ว 4 เมตรต่อนาทีในการปูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคอนกรีตเสิร์ฟทันเนี่ยรถสามารถปูเดินได้ 4 เมตรต่อนาที ในการปูนะครับ ครับผมสำหรับสเปคของตัว โกเมโก้ GP 2004 นะครับ ตัวนี้สามารถปูได้กว้างสุด 7 เมตร 30 นะครับ แคบสุดเนี่ยเราปูได้ตั้งแต่เลน 1 เมตร นะครับ ส่วนความหนาเนี่ยเราปูได้สูงสุด 50 เซน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้สำหรับงานสนามบินได้นะครับ เครื่องจักรตัวนี้ก็ดูแลง่ายครับ ระบบไฮดรอลิกเยอะนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือถ้าซื้อเนี่ยเราแถม PM ฟรี 2,000 ชั่วโมง เปลี่ยนถ่ายทั้งชุดนะครับ แล้วก็มี warranty ให้นะครับ 1 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมงนะครับ warranty เปลี่ยนทุกชิ้นส่วนนะครับ ไม่ซ่อมนะครับ ถ้าเสียภายในช่วง warranty เราเปลี่ยนทุกชิ้นส่วนนะครับ ของมาจากอเมริกา นะครับ ก็คือเรามีทีมงานดูแลให้นะครับ อย่างน้อย 1 เดือน กินอยู่หน้างานกับทีมงานของคุณ เทรนทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็พร้อมคุยพร้อมร่วมวางแผนกับทีมวิศวกร แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่กรมทาง หรือว่าทีม owner ต่างๆนะครับ
คอนกรีตที่อยู่ตรงนี้ผู้ชมใช้เวลาแป๊บเดียวฮะผ่านกระบวนการแยกแล้วก็สับคอนกรีตแล้วก็เข้าโมลครับ จากนั้น ก็ส่งเป็นแท่งคอนกรีตปูนกรีตออกไปเรียบเนียนเลยคราวนี้ ถือว่าลดขั้นตอนได้เร็วฮะ นี่คือเทคโนโลยีจากประเทศ อเมริกา นำเข้ามาทั้งคันครับกับแบรนด์โกเมโก้โมเดล GP 2400 หรือว่า 2004
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอบางตอนที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน ท้ายเนี้ยนะคะ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยนะคะแอดก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย